ยังอยู่กันที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ กรมควบคุมมลพิษได้ร่วมกับจังหวัดสุราษฎร์ธานี ลงนามบันทึกข้อตกลงการแก้ไขปัญหาขยะและขับเคลื่อนให้เกาะเต่ามุ่งสู่การท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนค่ะ นายวิชวุทย์จินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นประธานลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในโครงการจัดการขยะบรรจุภัณฑ์ตลอดห่วงโซ่คุณค่าโดยการปรับเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์พัฒนาระบบขยายความรับผิดชอบของผู้ผลิตและระบบการจัดการขยะมูลฝอยในพื้นที่เกาะเต่าเพื่อขับเคลื่อนให้เกาะเต่ามุ่งสู่การท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนสำหรับกรมควบคุมมลพิษในฐานะหน่วยงานที่รับผิดชอบด้านการจัดการสิ่งแวดล้อมอยู่ระหว่างการศึกษากฎหมายการจัดการบรรจุภัณฑ์อย่างยั่งยืนเพื่อลดผลกระทบที่จะเกิดจากการจัดการขยะไม่ถูกต้องโดยจะผลักดันให้ขยะเหล่านี้เข้าสู่ระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนใช้หลักการขยายความรับผิดชอบของผู้ผลิตเพื่อให้ผู้จำหน่ายบรรจุภัณฑ์หรือผลิตภัณฑ์บนเกาะเต่าร่วมรับผิดชอบและจะใช้เกาะเต่าเป็นพื้นที่นำร่องในการปรับเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์ต่างๆที่จะนำขึ้นเกาะโดยเริ่มจากขวดเบียร์เปลี่ยนเป็นเบียร์กระป๋องอลูมิเนียมแทนเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นอกจากนี้จะรณรงค์ลดการใช้ขยะพลาสติกแบบใช้ครั้งเดียวเพื่อลดปริมาณขยะทะเลที่จะส่งผลต่อระบบนิเวศ
การลงนามความร่วมมือในครั้งนี้จะเป็นการขับเคลื่อนแก้ไขปัญหาขยะเพื่อให้เกาะเต่าเป็นแหล่งดำน้ำที่มีความสวยงาม ไม่มีขยะพลาสติกในทะเล ไม่มีขยะขวดแก้วที่ตกค้างในพื้นที่ และมุ่งสู่การท่องเที่ยวเชิงนิเวศ หรือว่า Eco Tourism นะครับ ที่มาจากการมีส่วนร่วมของประชาชนนักท่องเที่ยว รวมถึงผู้ประกอบการ อีกทั้งจะเป็นการลดปริมาณขยะที่เทศบาลตำบลเกาะเต่า จะต้องนำไปกำจัดตามระบบอีกด้วยครับ
สำคัญระดับโลกนะครับมากมายครับคราวนี้ปัญหามลพิษวันนี้ก็เป็นปัญหาที่สำคัญ ซึ่งทางกรมควบคุมมลพิษเนี่ยครับก็มาทั้งเรียนรู้นะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนแล้วก็นำศักยภาพของทางภาคเอกชน รวมถึงองค์กรนานาชาติเนี่ยมาช่วยในการขยายผลการจัดการขยะนะครับโดยเราเริ่มต้นที่เกาะเต่านะครับเพื่อที่จะให้การจัดการขยะที่ตกค้างอยู่รวมถึงขยะใหม่เนี่ยลดลงให้ได้มากที่สุด แล้วก็ให้มีการส่งเสริมในเรื่องของการความรับผิดชอบร่วมจากภาคเอกชนนะฮะหรือ อี พี อาร์ เนี่ยมาร่วมในการจัดการอย่างยั่งยืนนะครับ